นี่คือเรื่องราวน่าสะพรึงที่สะท้อนให้เห็นถึงความดุร้ายของมนุษย์ ในสังคมของเรา กรณีหญิงสาวเจ้าของร้านกาแฟถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม และถูกทิ้งร่างในคลองน้ำสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดาแต่เป็นคำเตือนถึงความปลอดภัย ที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ในชุมชนของเราแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะตำรวจกำลังไล่ล่าผู้ต้องสงสัยที่อาจมีพวกมากกว่าหนึ่งคน คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าคดีแบบนี้มักซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง มาดูรายละเอียด พร้อมกันเถิดเพื่อให้เข้าใจเรื่องราวนี้อย่างชัดเจนแม้สำหรับผู้ นี่ไม่คุ้นเคยกับข่าวสารอาชญากรรมก็ตาม ก่อนอื่นมาทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พบศพหญิงสาวนิรนามถูกทุบหัวอย่างรุนแรง และถูกถ่วงน้ำทิ้งลงในคลองส่งน้ำบางเลนหมู่ที่ 6 ตำบลบางเลน จังหวัดนครปฐม หลังจากนั้นไม่นานญาติของเธอได้แจ้งบุคคลสูญหายที่สถานีตำรวจภูธรโคม จังหวัดสมุทรสาคร และจากการสืบสวนพบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาว สกุลรัตน์อายุ 49 ปีชาวจังหวัดสมุทรสาครเธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟแบรนด์ดัง ซึ่งเป็นธุรกิจที่หลายคนคุ้นเคย และชื่นชอบ หากคุณอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรประชาชน หรือรายละเอียดเบื้องต้นของเธอสามารถ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่นี่ https://www.meticon.co.th/region/new_5443231 ซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพรวมมากขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ที่สถานีตำรวจภูธรบางเลน จังหวัดนครปฐมผู้สื่อข่าว ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ รวมถึงข้อมูลจากพยานและหลักฐานทางเทคนิค เพื่อขออนุมัติจากศาลในการออกหมายจับนายสุภโชคอายุ 48 ปีชาวจังหวัดนครปฐมในข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาและซ่อนเร้น หรือย้ายศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงที่อาจนำไปสู่โทษหนักนี่เป็นส่วนที่หลายคนมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วการออกหมายจับแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความละเอียดรอบคอบของกระบวนการยุติธรรมเพื่อใหม่ น่าให้ผู้ต้องสงสัยรอดพ้นโทษ และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะจากการสืบสวนของตำรวจพบว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งการเสพและครอบครองตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2554 ซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เขาก่อเหตุ หรือแม้แต่แสดงถึงปัญหาสังคมที่กว้างใหญ่ขึ้นเช่นการเสพยาที่นำไปสู่ความรุนแรงแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่าง เพราะบางคนอาจโต้เถียงว่าประวัติยาเสพติด ไม่ใช่เหตุผลเพียงพอที่จะตัดสินความผิดคุณคิดอย่างไร ประวัติแบบนี้ควรมีผลต่อการพิจารณาคดีหรือไม่ จากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนายสุภโชคหรือที่รู้จักในชื่อหน่อย พบว่าสัญญาณสิ้นสุดลงที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม และหลังจากนั้นก็หายไปอย่างกระทันหัน ทำให้ตำรวจคาดว่าผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีออกนอกพื้นที่หลังก่อเหตุ ไม่เพียงแค่นั้นรถยนต์นิสสันจุกสีแดงของนางสาวสกุลรัตน์ผู้เสียชีวิต ยังถูกนำไปจำนำเพื่ออำพราง ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตาม เพื่อนำรถกลับมานี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้ เห็นว่าการสอบสวนในโลกสมัยใหม่ ต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่างสัญญาณมือถือ และการติดตามทรัพย์สิน เพื่อให้ได้หลักฐานทอ นี่แข็งแกร่ง ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคือตำรวจไม่เชื่อว่านายสุภโชคจะก่อเหตุคนเดียว เพราะจากการวิเคราะห์เส้นทางและหลักฐาน เช่นท่อปูนที่ใช้มัดกับร่างกายของผู้เสียชีวิตเพื่อถ่วงน้ำซึ่งมีน้ำหนักและความยาวที่มากพอสมควรทำให้ดูเหมือนต้องใช้แรงคนหลายคนในการดำเนินการนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนโต้แย้งกันเพราะบางคนอาจสงสัยว่าการตัดสินแบบนี้เป็นการเดาเกินไปหรือไม่ หรือว่ามีความเป็นไปได้ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุจริงๆเพื่อปิดบังคดี ฝ่ายสืบสวนทั้งระดับโรงพักและจังหวัดได้ระดมกำลังอย่างเต็มที่เพื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางคอลอ องค์ส่งน้ำและเส้นทางหลบหนี โดยคาดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่า1คนและผู้บังคับบัญชาได้กำชับให้ทำงานอย่างรัดกุมเพื่อดำเนินคดีกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในฐานะที่เป็นข่าวที่กระทบต่อสังคมคุณคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ที่ตำรวจ ให้ความสำคัญกับการสืบหาผู้ร่วมก่อเหตุเพราะอาจช่วยเปิดเผยเครือข่ายอาชญากรที่ใหญ่กว่านี้ หรือคุณมีมุมมองอื่นเช่นการที่ประวัติยาเสพติดของผู้ต้องสงสัยอาจถูกนำมาใช้เพื่อสร้างภาพลบเกินจริง แชร์ความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับเรื่องราวแบบนี้ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยและระบบยุติธรรมมากขึ้น